พี่หิวพี่ก็ไปทำกินเองสิแล้วดูเพื่อนพี่มาทั้งทีเอาอะไรมาฝากหน่อไม้กับมะละกอเนี่ยนะ
ลืมมารยาทเราหรือเปล่า ส้นแก้วไหมส้นแก้ว
ก็มาดิครับ
เป็นไงล่ะ หนูบอกแล้วใช่ไหมว่าเพื่อนพี่แต่ละคนอ่ะมันเชื่อถือไม่ได้ พอเล่าเข้าปากหน่อยบอกจะคอยช่วยนั่นช่วยนี่ แล้วตอนนี้เป็นไง โดนโกงไปสองแสนอ่ะพี่ยังจะเรียกว่าเพื่อนอีกไหม
เลิกบ่นได้แล้ว สงบปากสงบคำซะบ้าง มีปากก็พูดไปเรื่อย
แล้วนี่ใครมาอีกล่ะ
แล้วพี่จะรู้ไหมก็นั่งอยู่ด้วยกันเนี่ยตักสั่งอะไรมาก็ไปดูดิ
มาหาใครคะ
เอ่อ นี่ใช่บ้านบอสหรือเปล่าครับ
ทำไมคุณมีอะไรหรือเปล่า
เอ่อ คือ
ใครมาตัก เอ้าไอเอฟเอาอะไรมาเยอะแยะเนี่ยเข้าบ้านก่อนเพื่อน
เดี๋ยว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  ให้เขาถอดรองเท้าก่อนไหมพี่หนูเพิ่งถูบ้านไปเองนะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยเดี๋ยวก็ถูใหม่เนาะเข้าบ้านก่อนดีกว่ามันร้อน เฮ้ย บ้านกูเองไม่ต้องมองเยอะ <laughs> เหนื่อยป่ะมาหากูเนี่ย ว่าแต่ เอาอะไรมาเยอะแยะวะเนี่ย
นี่กูเอาหน่อไม้กับมะละกอมาฝากมึงเลยนะเว้ยมะละกอเนี่ยกูปลูกเองกับมือเลยนะ
พูดเป็นเล่น เออที่หลังมาก็ไม่ต้องถือมาเยอะขนาดนี้ก็ได้ ว่าแต่มึงกินข้าวมายัง
ยังเลยวะ
ไม่ต้องห่วงกูจัดการให้ ตั๊กเดี๋ยวทำกับข้าวให้พี่กินหน่อยเดี๋ยวพี่กับเพื่อนขอคุยกันก่อนนะ
พี่หิวพี่ก็ไปทำกินเองสิแล้วดูเพื่อนพี่มาทั้งทีเอาอะไรมาฝากหน่อไม้กับมะละกอเนี่ยนะ
เอ้ยบอส ไม่เป็นไรหรอกนะกูมาแค่แป๊บเดียวแหละเดี๋ยวกูกลับแล้วงั้นเดี๋ยวกูขอตัวกลับก่อนนะเว้ย
เฮ้ยอย่าพึ่ง อยู่นี่แหละไม่ต้องกลับ กับข้าวเดี๋ยวกูทำให้กินเอง ไม่เจอกันนานเนี่ยชวนกันสักหน่อยวะล่ะ
โอเคได้ดิ
ลอยนี่ลอยนี่
เออ
มาแล้วครับฝีมือเชฟบอสนี่แซ่บคือเก่า
อ๋อมาเชียร์
เฮ้ย ลืมมารยาทเราหรือเปล่า ส้นแก้วไหมส้นแก้ว
ก็มาดิครับมาต้น
ก็มาดิฮุกฮุก
โดนเพื่อนโกงไปสองแสนอะ ยังมีอารมณ์ไปชนแก้วกันอีกเหรอ
เฮ้ยบอส ไม่ว่าชีวิตมึงจะเป็นยังไงอะแต่ชีวิตมึงอะก็ยังดีกว่าชีวิตกับคนบ้านนอกแบบกูนะเว้ย
เออ กูไม่ได้คิดอะไรหรอก แต่กูได้ยินข่าวว่ามึงป่วยไม่ใช่เหรอ เป็นไงบ้างวะ
หมอบอกกูว่า กูเป็นเนื้องอกในสมองว่ะ
เนื้องอกในสมองเหรอ อย่างนี้ก็ต้องใช้เงินรักษาเยอะเลยนะสิ
ตาก
โรคเนี้ย ถึงมีเงินน่ะก็ใช่ว่าจะรักษาได้นะ
เฮ้ย ไม่ต้องคิดมากนะ ทุกวันนี้เทคนิคการแพทย์เขาทันสมัยหมดแล้วนะ อีกไม่นานมึงก็หาย แต่ถ้ามึงไม่มีเงินรักษายังไงเนี่ย บอกกูได้เดี๋ยวกูช่วย
นี่พี่มีเงินเยอะมากหรือไง ถ้ามีเยอะอะช่วยซื้อกระเป๋าให้หนูบ้างสิ ไหนจะค่างวดรถอีก พี่จ่ายเขาแล้วเหรอ
หุบปากได้แล้วตั๊ก เมียกูเป็นงี้แหละอย่าถือสานะ ปากร้ายแต่ใจดีอ่ะ
กูไม่ถือสาหรอก กูกลับอิจฉามึงมากกว่านะเว้ยที่ได้เมียดีขนาดเนี้ย ไม่เหมือนกับเมียกู พอรู้ว่ากูป่วยหนักอะ ก็ทิ้งกูไปเลย เออ ที่กูมาหามึงวันเนี้ย กูมีเรื่องจะพูดนะเว้ย
นี่อย่าบอกนะว่าจะมายืมเงินอะ พวกเราไม่มีให้หรอกนะ
ตั๊ก ไม่พูดก็ไม่มีใครหาว่าเป็นใบ้หรอกนะ
ไอ้บอสไม่เป็นไร งั้นวันนี้กูขอตัวก่อนนะเว้ย
เอาเอฟ เอฟ เดี๋ยวก่อนสิ เอฟ
เดี๋ยวพี่จะไปไหน นั่งลงเดี๋ยวนี้เลยนะ
อะไรของตั๊กอีกเนี่ยฮะ
เพื่อนแบบนั้นอ่ะปล่อยกลับไปก็ดีแล้ว ก่อนจะห่วงคนอื่นอ่ะพี่ห่วงตัวเองก่อนไหม แล้วนั่นเอาอะไรมาเยอะแยะ สกปรกเปล่าก็ไม่รู้
บอส กูได้ข่าวว่ามึงโดนโกง นี่คือเงินสามแสนที่กูเก็บมาทั้งชีวิต โรคของกู รักษาไป ก็เสียเงินเปล่าวะ มึงก็รู้ ว่ากูไม่มีญาติที่ไหนเหลือแล้วอ่ะ มีแต่มึงที่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิตกูเพราะงั้นน่ะมึงเก็บเงินนี้ไว้นะโชคดีนะเพื่อน
ตั๊ก ลองอ่านดูสิ เอฟมาขอยืมเงินหรือเปล่า พี่จะบอกอะไรตั๊กให้นะ เพื่อนที่พี่คบมีดีบ้างมีเลวบ้างก็จริงแต่ไม่ใช่ทุกคนจะเลวเสมอไปนี่ อย่าเอาความผิดพลาดแค่คนคนเดียวมาตัดสินคนทั้งหมดได้ไหม ทั้งที่ตัวตั๊กเองไม่รู้จักเขาดีพอด้วยซ้ำ เอฟ มึงรีบไปไหนวะ มึงกับกูยังไม่ได้เมากันเลยนะเพื่อน
หืม กางเกงกูขาดอีกแล้วไปไปไหนดีวะเนี่ย
เออ ถ้าเกิดวันหนึ่งมึงรวยขึ้นมาเนี่ย มึงจะทำอะไรวะ
ถ้ากูรวยอ่ะ กูจะซื้อบ้านสองหลังติดกัน อีกหลังของมึงอีกหลังของกู เราจะได้ชนแก้วกันเมื่อไหร่ก็ได้โดยที่เมียไม่บ่นเว้ย
<laughs> ความคิดดีกูชอบชอบ
แล้วมึงอ่ะ
กูเหรอ กูน่าจะ เลี้ยงเหล้ามึงสักหนึ่งเมาอ่ะเพื่อน
พูดโคตรดีเลยนะเว้ยแต่ตอนนี้ไม่รวยดิงั้น ชนนี่ไปก่อนแล้วกัน มา
โอเค
ชน
อืมกินนมแล้วมีประโยชน์
ปกติก็กินบ่อยอยู่นะนมอ่ะ
ไป